นี่สวนไร่นาสวนผสมของพี่นี้จ้ะพี่นี้กับพี่ปา แล้วก็ ปลูกพริก ขุดสระน้ำไว้ทำหดผัก มะกอดกหลายจ้า อันนี้ปลูกแตง เอาเป็นแบบตะไคร้ มะเขือเทศ มะเขือเคี้ยสุก มะเขือเคี้ยดกหลายจ้ะ มะเขือเคี้ยใส่ตำส้ม
มันว่าจังไหนนะแอมมันก็มีน้อยๆ แต่ว่ายังไง
มะเขือเคี้ยใส่ส้มตำ
มันว่าไงด้วยยาย
ก็พี่นี้จ้านี่เจ้าของสวน มะกอแล้วดกหลายปลูกดกไร่นาสวนผสมปลูกแตง
อยู่ในตำบล
แล้วค่ะ ไปพูนแม่นอยู่กับตำบลชุมแพจ้าบ้านนาดอกไม้
ชุมแพ บ้านนาดอกไม้
ปลูกพริกพร้อม
เราบ่เฮ็ดหยังเราทำพืชเกษตรหมุนเวียนตลอด
นี่ค่ะ มะกอสุกหลาย ดกหลายดกหลายมะกอดกหน่วยใหญ่ๆ